เดี๋ยวให้พี่แลนลองพับให้ก่อน ตอนนี้อยู่ร้าน Land Bike นะฮะ นี่อยู่กับพี่แลนวันนี้มีรถเข้ามาเพียบเลย สุดยอดจริง
ไม่เดินเลย
ฮะนี่เดี๋ยวนี้พี่เนี่ยรอบการเข้าเนี่ยโอ้โหมาทุกอาทิตย์เลย
<laughs> ตอนนี้ของเขาเยอะมาก
นะ
เขาเกือบทุกอาทิตย์
อ่ะเดี๋ยวเราลองลองตั้งไว้บนรถก่อน อันนี้เราจะมาเอาจักรยานไปขี่เล่น
เออ
ลองนะที่นะ
นี่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีที่ลองไม่เป็นไรพี่
เออนี่ลอง
อันนี้ลองลองวางเฉยๆ
สาธิตดูฮะ สาธิตดู
ลอง แล้วก็มาโอเคไหม
ได้ได้
นี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรามีอะไรวางอยู่แล้วไม่เป็นไร
นี่ก็รัดนิดหน่อย
ได้เนาะ
ได้อะไรเงี้ย
โอ้ยสบายอย่างเงี้ย
บายอยู่ รัดให้แน่นก็ไม่ไม่ขยับแล้ว
เออ โอเคครับพี่ ของเทิร์นนะฮะ เทิร์นนี่ของที่ไหนอะพี่แลน
เทิร์นพวกตระกูลดาฮอนเนี่ย
เหรอ
แบรนด์อเมริกาเลย
ของอเมริกา
ครับ
โอ้ก็รถใช้ได้เนาะ
ครับ
นี่นะฮะ
สภาพมันเยี่ยมเลยนี่ยังไม่ได้ล้าง
โอ้โห คันนี้
สวยมาก ไอ้น้ำขี่ไกลๆก็อย่างนี้แหละใส่กระติกน้ำได้
เอาไหม เอาไหม เดี๋ยว เดี๋ยวใส่กระติกน้ำ
test ดูก่อนยังไม่ตัดสินใจมันไป test ดูก่อน
ฮะ
ถูกใจค่อยเอา
โอ้ เพราะเราต้องเดี๋ยวไป test ได้เลย ฮะ ของเทิร์นนะฮะ เทิร์น เทิร์นนี้ก็โอเคเลยนะ ของอเมริกาเนาะ นี่ฮะสามล้อก็มีนะฮะสามล้อเข้ามาเพียบเลย ใครสนใจนะฮะ อยู่ที่ Land Bike นะฮะ วันนี้เปิดคลิปในในร้านเลย Land Bike มาอัปเดตให้ชมอีกแล้วนะฮะ เพราะว่ามี โอ้โห นี่ fat bike fat bike คันนี้สวยเว้ย วันนี้มี สมาชิกจะมาเอาจักรยานหนึ่งคันนะฮะ เป็นรถพับ เราจะไปออกทริปกันนะฮะ ไปทริปใส่ท้ายมอไซค์เลย ขี่ไปเลยนะฮะ ตรงนี้หน้าร้านนะฮะ นี่นะฮะ เสือหมอบก็มีนะฮะ ยี่ห้อดีๆนะใจแอนจีออส แล้วก็จักรยานพับตรงนี้สวยๆเยอะแยะเลย เนี่ยดาฮอนก็มีนะฮะ ดาฮอน ดาฮอนล้อสิบหกนิ้ว แล้วก็หลุยนะฮะ รถหลุยนี่เยอะเลยนะฮะ เป็นรถมินิ นี่หลุยนะฮะ ที่นี่ขอบอกว่าราคาไม่แพงนะฮะ ไม่แพงจริง บรูโน่ อ่า แล้วก็มีเสือหมอบเข้ามาเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะฮะมีไฮบริดเสือหมอบนู่นโอ้โห คือเขาบอกว่าล็อตที่แล้วหมดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังเหลือล็อต ล็อต นี่เอ้ยอันนี้ยังอยู่นะฮะ อันนี้มีคนมาขอซื้อเยอะเลยนะฮะแต่ว่าแกยังไม่ได้ตั้งราคานะฮะ ยังไม่ได้ตั้งราคาขอ ขอเก็บไว้ดูก่อนนะฮะเนี่ยนานๆมาทีรถแปลกๆนี่ฮะเป็นรถไม้นะ ไม้ไผ่เลยนะฮะเนี่ย แซมไบค์นะฮะไม้ไผ่เลยนะขอโทษ นี่นะฮะ ชุดขับหนึ่งศูนย์ห้านะ แกบอกไม่รู้จะตั้งราคายังไงนะฮะ เลยเอาเก็บไว้ดูก่อนนะ เนี่ยดูดิ แซมไบค์ ขี่ได้นะขี่ได้จริงๆนะก็คงขี่ได้นะนี่เป็นหนึ่งศูนย์ห้านะฮะทุกเซตเลย ชุดขับนะฮะหนึ่งศูนย์ห้าหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่นะฮะ ขับหนึ่งศูนย์ห้า นี่นะฮะจานหน้าก็หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ เป็นรถไม้ไผ่นะฮะ สุดยอดจริง โอ้โหแคนนอนเดลคันนี้ยังอยู่นะฮะ ไม่ไม่ใช่ก็อยู่ดิคันใหม่แล้ว นี่นะฮะ คันนี้เป็นอะไร หนึ่งศูนย์ห้าเหมือนกันนี่นะหนึ่งศูนย์ห้าเหมือนกันนะฮะแคนนอนเดล บางทีรถมันซ้ำๆกันโอ้โหของลาโก้คันนี้ โอ้เด็ดเลย รถคือเข้ามาบางทีเราดูแล้วว่าเอ๊ะคันนี้ยังไม่ออกเลยแต่ไม่ใช่นะฮะคือออกไปแล้วเป็นคันใหม่เข้ามานะฮะสีมันจะซ้ำๆกันแต่ของลาโก้คันนี้ไม่เห็นเลยฮะไม่เคยเห็น โอ้สีเด็ดขาดจริงเลย แจ๋วจริง นี่ นี่นะฮะก็คือเสือหมอบวินเทจนะฮะ แล้วก็เป็น อะไรนะ racing ก็มี เนี่ย คอลาเทคนะฮะ racing พวกแข่งนะฮะกับวินเทจก็มีนะฮะ ริบบี้นะฮะ ตัวนี้ โอ้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเสือหมอบวินเทจนะฮะทางนู้น โอ้สวยๆงั้นเลย เนี่ยเงา โอ้แต่เดี๋ยวนี้ทำสวยนะฮะนี่ เป็นเสือหมอบวินเทจนะฮะนี่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นรถไตด้วย นี่นะฮะมีขาไตด้วย ไว้จับนะฮะ โอ้โหทำสวย สวยหลายคันนะฮะ ใครอยากมาดูได้เลยนะฮะ Land Bike ผมจะอยู่พุทธมณฑลสายหกนะฮะเดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้ เนาะเนี่ย ที่ยังไม่ได้ทำก็มีอีกเยอะเลยนะฮะไว้อย่างเงี้ย คือเยอะมาก เสือหมอบเสือภูเขาวินเทจมีหมดเลยนะฮะนี่อันนี้เป็นเฟรมโคโมเนาะ สวย เนี่ยเงาวับเลยนะฮะ chromoly chromoly หรือเปล่า หรือจะเป็นไทเทเนียมเนาะ โอ้โห มีแขวนอีกเพียบเลยจองแล้วก็มีนะฮะเยอะแยะไปหมด นี่นะฮะ นี่ บางคนมาดูจองไว้แล้วนะฮะจ่ายเงินไว้แล้วแล้วก็ยังไม่ได้มาเอานะฮะ มาเดินดูได้นะฮะ เนี่ยแฮนด์สวยๆ โอ้คันนี้ ก้านเบรกสวยจริง โอ้โห คันนี้แฮนด์ทำสวยนะฮะ โอ้สวย เดี๋ยวไปดูข้างในกันฮะดูข้างในกัน ก็จะมาอัปเดตให้ชมอยู่เสมอๆนะฮะ คือ มีของเข้ามา คราวที่แล้วเห็นมีบอมตันนะฮะ นี่ทางฝั่งนี้จะเป็นไฮบริดนะฮะเสือภูเขาเสือหมอบจะอยู่ทางนู้น ตรงนี้จะเป็นพวกไฮบริดกับเสือภูเขานะฮะ เนี่ยเทค ที่เนี่ยอย่างอย่างพวกเนี้ยแกจะขายประมาณเจ็ดแปดพันนะฮะไม่แพงไฮบริดเนี่ย บางคันหกพันก็มีนะฮะ เบนชี่คันนี้สวยเนาะไฮบริด เนี่ย โอ้โหเนี่ย ต้องหาคันไปขี่ละ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปขี่ด้วยนะฮะนี่ อันนี้ก็คือ รถไฮบริดเหมือนกันอันนี้รถเสือภูเขา นะมุมนี้จะเป็นเสือภูเขานะครับ คือมีให้เลือกเยอะมาก ไปดูนะไปดูเมียวเมียว เจอเสือแล้วเสือแมวแมวแมว แมวแมวแมว แมวของที่นี่นะฮะนี่รถแม่บ้านก็โอ้โหเยอะ นี่นะฮะอลังการมาก นี่นะฮะเป็น เข้ามาดูได้เลยนะฮะจะมีรถใหม่หมุนเวียนมาทุกอาทิตย์เลยนะเดี๋ยวนี้นะฮะ <laughs> คันคันนี้บอมตันคันนี้นะฮะ คันนี้คือคันใหม่นะฮะคันเก่าที่เคยขายไว้ครั้งที่แล้วขายไปแล้วนะฮะ นี่มีบอมตันใหม่แล้วนะฮะน่าสนใจมากเลยสวย นะ อย่างบอมบอมตันนี้พี่เท่าไหร่อ่ะพี่เปิดอยู่เท่าไหร่
ก็ ประมาณสองหมื่นสามพันห้าร้อยประมาณนี้
อย่างนี้เนาะ
ครับ
คืออันนี้ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ทำครับ
ก็คือมาเพิ่งเข้ามา
ครับเพิ่งเข้ามามาได้สองวันนะ
แล้วก็ เดี๋ยวไปทำอันนี้มีธงอังกฤษเลยเนาะ
ครับผม
ก็คือเปิดอยู่แค่สองหมื่นกว่าบาทเองแต่ว่าทำแล้วกิ๊กเลย
ครับผม ครับสวยครับ
โอ้โหบอมตันราคาสองหมื่นกว่านะฮะไม่มีที่ไหนแล้ว นี่นะฮะรุ่นนี้ นี่ นี่นะฮะอิงแลนด์บอมตัน เป็นเกียร์ดุมนะฮะ เกียร์ดุมกี่ speed สาม speed นะ ทำแล้วจะสวยนะฮะ เนี่ยเดิมๆทั้งนั้นเลย ขา เบานะฮะ เป็น chromoly นะ นี่ โอ้โห นี่เสือหมอบวินเทจเพียบ โอ้โห งานนี้เสือหมอบวินเทจเข้ามาเพียบเลย โอ้โห นี่ พี่แกก็จัดร้านอยู่นะฮะพี่แลน วันนี้มาเช้านะฮะ ลูกค้ายังไม่มา รับรองเสาร์อาทิตย์เต็มเลยนะฮะ เสาร์อาทิตย์นี้ ค้าล้นร้านเลย โอ้โห นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะ คือบางบางคันถูกๆก็มีนะฮะ บางคันเป็นซาก โอ้ยนี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ของ จี ที นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ คันนี้ เพื่อนๆสมาชิกที่ถามมามีเพื่อนๆสมาชิกเพิ่งถามมาเมื่อเช้า บอกว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ มีไหม มีครับ มี มีเยอะเลยนะ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ มีเยอะใช้ได้นะฮะ ก็หลายคันอยู่นะ หรือจะเป็นซากๆก็มีนะ ก็เอามาประกอบเอา หรือถ้าทำเป็นนะ เอามาแต่งเอา บางคนเขาอยากแบบใส่ ใส่ชิ้นส่วนที่เป็นของตัวเองนะฮะ นี่ โอ้โห มี มีพ่อค้ารับไปขายก็มีนะฮะ เยอะเหมือนกัน รับไปในราคาส่งนะฮะ ที่นี่ เอารถมาขนกันได้เลยเถอะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะฮะ ขี่จักรยานกันดีกว่านะ สนุกสนาน อ่ะ แข็งแรงด้วยนะฮะ ขี่จักรยาน ได้แข็งแรงด้วย ได้สุขภาพด้วยเนาะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ใช้แรงเราเองนี่แหละฮะ นี่ข้างใน โอ้ ข้างในมีเยอะ ข้างในนี่เห็นบอกเป็นโซนของถูกนะฮะ ก็คือเป็นโซนที่แบบว่า อะไรนะ ของที่ นี่คันนี้สวยไหม เอช เค เอส เค เอช เอส ของน่าจะของอเมริกานะเนี่ย มีธงอยู่ นี่สวยจังเลย ทำไม stand อะไรมันไม่ อ๋อ stand มันสองขา ขึ้นได้ เป็นจักรยานพับนะ ครูเซอร์ไปหมดแล้วมั้งฮะ วันก่อนเอาครูเซอร์ไปขี่กันนะ สนุกสนาน นี่นี่ดาฮอน โอ้คันนี้ อ่าเมโทรนะฮะดาฮอนเมโทรคันนี้สีส้ม สีถลอกนิดหน่อย สวยดีเหมือนกัน สีส้มเด่นดี ไอ้พวกริบบิ้นแดงนี่คือมีคนจองแล้วนะฮะคือจองหมดแล้ว นี่มันใจแอน บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่หว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ แข่ง ล้อเล็กหน่อย ดิสเบรกด้วย โอ้ มีลูกค้ามาแล้วนะฮะ
นี่ตัว
มันเอาไว้วิ่งกับข้าวพี่
ไหน
อ่าตามนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองขี่กันหลัง
อ่ะ มีลูกค้ามาแล้วนะฮะมีลูกค้ามาแล้วนี่ลูกค้าโอ้โหมาแต่เช้าเลยลูกค้า
ใช่
ฮะอยากได้คันนี้
ใช่ผมสุดท้ายก็คันนี้
เชิญนะฮะเชิญ คันนี้
ตอนแรกมันจะมีคันนู้นอีกคันหนึ่งสีดำซึ่งราคาแตกต่างกันแค่พันกว่าบาท
อ่าฮะ เอ่อพันกว่าบาทคันนี้ผมว่าคันนี้โอเคนะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเออ
เพราะว่าลักษณะของพวกชิปเกียร์เนี่ยมันอันนู้นมันเกียร์บิดนะ
ครับ
อันนี้ดีกว่าเยอะ เดี๋ยวเอาไปแต่งหน่อยนะ
อืม
ได้แล้วก็ โอเคเลยนะเนี่ยดู
ครับ นั่นก็เหมือนใหม่เลยอ่ะเหมือนรถใหม่
พับเป็นไหมมี
เอาลาพาราพี่
มี
ลองดูหน่อย
ไหนพับหน่อยสิ
อ่ะ
อ่า
ก็นี่เลยฮะง่ายๆซึ่ง
อ๋อพับกลางด้วย
อาจจะคนละอารมณ์กับ เอ้ย
อ่าเอาขาตั้งก่อนแล้วก็ไปข้างหน้า
อ่า
นานแล้ว
นี่ ง่ายมากพี่
เออแล้วก็มีแม่เหล็กติดใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนกับที่พี่ของพี่เลย
เอาลงได้อีกอ่าลงอีกแล้วก็ไหนตั้ง
อ่า อ่านี่แล้วก็พี่ไม่ลง
ตั้งไม่ตั้งเลยตั้งไม่ต้องขึ้นรถก็ได้ตั้งอ่า
อ๋อไม่ต้องเลยอย่างเงี้ย
อ่าตั้งได้แล้วเห็นปะ
ก็อารมณ์เป็นแบบนี้เลยนะผมว่าก็
ก็โอเคนะ
โอเคนะกับอีกคันหนึ่งที่มองไว้พี่
ก็ชุดขับตรงนี้โอเคนะ
อ่า ก็เป็นของชิมาโน่เนาะ
เป็นชิมาโน่นะเนี่ยเออชิมาโน่เนี่ยเนี่ย
ก็ได้ทั้ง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 ชุดเลย
อ๋อเนี่ยก้านเบรกชิมาโน่ด้วยกี่ speed วะหนึ่งสองสามสี่ห้าเออเจ็ด
เจ็ดมั้งพี่
speed ก็โอเคแหละจานหน้าห้าสิบสองมั้ง
อ๋อจากหน้าห้าสิบสอง แล้วถ้าเกิดผมอยากให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะเปลี่ยนเป็น
ก็คือ มันสองอย่างคือ
อ๋อเปลี่ยนข้างหลังไงพี่
ลดจานไอเพิ่มเพิ่ม อะไรนะลด
อ่า
ลด เขาเรียกว่าลดนี่ ลดลดเฟืองหลังให้เล็กลง
อ่า
ก็คือมันมีเจ็ด speed มันทำแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะเฟืองมันมาเจ็ด
มันแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอ่า
speed แล้วก็เปลี่ยนเฟืองหลังให้เล็กลง
อ่า
ไม่ก็เพิ่มจานหน้า
อืม
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเฟืองหลังมันก็ได้แค่แค่เกียร์เดียว
อ่า
ก็คือถ้าก็เปลี่ยนเฟืองหลังเล็กลงเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะ แต่มันจะได้แค่เฟืองเดียว
อ่า ครับ
ก็คือเฟืองเล็ก แต่ถ้าเราเปลี่ยนจานหน้าขึ้นเนี่ยมันเร็วขึ้นทุกทั้งยวงเลย
ทั้งยวงเลยเพราะมันเหมือนอัตราทดอีกส่วนหนึ่งไปแล้ว
ใช่ มันก็ขึ้น อันนี้มันใหญ่ขึ้นปุ๊บ มันเรามันใช้เกียร์ไหนมันก็จะเร็วขึ้นหมด หมดทุกเกียร์
แล้วปัญหาในการที่จะเปลี่ยนนะพี่หรือว่ามันก็เหมือนกันแหละมันก็เปลี่ยนได้หมดแหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยเพียงแต่ว่ามันจะหนักขึ้นคุณจะเปลี่ยนหนักขึ้นสักสักตอนนี้ห้าสิบสองน่าจะห้าสิบสองก็สักหกหกสิบสี่
อ๋อ ก็เท่านั้นนะ อ่า อืม
แต่มันจะหนักขึ้นเยอะเลยนะ มันจะหนักขึ้นแต่ก็เร็วขึ้น แต่จริงๆลองไปใช้อย่างเงี้ยดีกว่า
ได้ ได้ครับ
ลองไปใช้สักพักหนึ่ง
ได้ได้
เนี่ยโอเค ลูกค้าเลยเนี่ยเป็นลูกค้ารายแรกของวันนี้เลย
ครับ
โอ้โหสุดยอด
แล้วมันมีอีกอันนึงตอนแรกดูไว้สีดำนู้นพี่
ตรงโน้นใช่ไหม
ใช่ ซึ่งราคาอย่างที่บอกมันแตกต่างกันแค่พันกว่าบาทเอง
ตังพันพันกว่าบาท
น่ารักพี่หนุ่ม
เออ คันนี้
เราพี่หนุ่มเอาคันนี้ไปขี่ได้ไหมวันนี้ลองขี่ดูได้ปะ
ฮะ ได้นะ
มันจะไหวไหมกับพวกนั้น
น่าสนนะ ไหวสบายมันอยู่ที่แรงขาเราส่วนหนึ่ง
อ๋ออยู่ที่ใจอีกหน่อยนึง
ใช่แต่ไม่เอาละผมวันนี้ผมจะเอาเบนชี่ให้ผมมองแล้ว ผม วันนี้ผมจะเอาคันนี้ เลือกคันนี้ <laughs>
อ๋อจะเอาคันนี้ไปขี่
ใช่แล้ว
อ๋อ
ผมชอบเบนชี่ นี่เซียนเบนชี่นี่
เป็นที่ ชื่อเหมือนฝรั่งเศสเหมือน
มันอิตาลีรถอิตาลี
ของอิตาลีอ่ะ
เบียงคีเบนชี่ นี่ก็จะไป test drive นะฮะ เอารถคันนี้ไปด้วยนะ นี่นะฮะ ไป test การขี่เลย เอาเลือกอยากเอาคันไหน วันนี้เปลี่ยน feel นี่เปลี่ยน feel ผมเอาเบนชี่คันเนี้ย เดี๋ยวผมจะปั่นเบนชี่คันนี้วันนี้ แน่นอน ไม่ไฮบริดไฮบริดคันนี้สวย
ไฮบริดไฮบริดก็คือกึ่งเสือภูเขาแล้วก็
ใช่แฮนด์ตรง
แอนตรงใช่ไหม
เสือหมอบ อยู่อยู่กลางๆระหว่างเสือภูเขากับเสือหมอบ
สวยเนาะโอ้โหสวย ทำไมวะโอ้โห
นะ เฟรมเป็นสามเหลี่ยมนี่นะ aero ด้วย
ให้ผมเป็นพิธีกรนะครับ พี่หนุ่ม